อืม ฉันว่าทวิกซ์มันลงตัวที่สุดตรงนี้ งั้นก็หนึ่งแท่งตรงนี้ แล้วก็อีกแท่งตรงนี้ อะไร ไม่ล่ะ ด้านบนควรจะเป็นเยลลี่หมีสุดโปรดของฉันสิ แบบนี้ ไม่มีทาง เราจะตกแต่งมันแบบที่ฉันบอก ฮะ ฝันไปเถอะบริตนี่ นี่สาวๆ ไม่ทะเลาะกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวก่อนบริตนี่ทำไมเธอถึงหยิบมันขึ้นมาล่ะ โว้ว โอ้ถามจริง เดี๋ยวก่อนเถอะ เธอต้องเสียใจที่เริ่มมัน ไม่ต้องห่วง ฉันพร้อมแล้ว งั้นก็ เอานี่ไป โอ้ดูเหมือนว่าสาวๆจะคลั่งกันแล้วล่ะ แถมยังมีช็อกโกแลตไซรัปด้วย ไม่เอานะสาวๆต้องสติน้อย หลังจากนี้พวกเธอต้องทำความสะอาดด้วยนะ เอ่อใช่ดูเหมือนว่าจะหยุดไม่ได้แล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นตรงนั้นน่ะ อ๋อแม่กำลังมาแล้ว และสาวๆกำลังบ้าคลั่งเลย โอ้ระวังด้วย เค้กพังหมดเลย และแม่ก็อารมณ์เสียด้วย ให้ตายตอนนี้ครัวเลอะไปหมดแล้วดูก่อนสิ แล้วจะทำยังไงดี อืม ฉันว่าแม่มีความคิดดีๆแล้วล่ะ
Bingo!
สาวๆได้เข้าร่วม challenge ตกแต่งหน้าเค้ก เอาล่ะแต่ละคนต้องหมุนวงล้อกัน และถ้าตกที่อันไหน เธอก็ต้องแต่งหน้าเค้กด้วยอันนั้น ว้าวดูเหมือนบริตนี่จะโชคดีมากเลย เธอได้แต่งเค้กด้วยไอศครีม อืม งั้นก็ ตาแอนแล้วล่ะ มาดูกัน ว่าเธอจะได้อะไร เออ พริกเผ็ดๆงั้นเหรอ ถามจริง แล้วมันจะใช้ตกแต่งเค้กได้ยังไงกันนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้นะแอน เธอไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ แต่ต้องยอมนะว่าพริกมันดูไม่แย่เท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญก็แค่อย่านึกถึงรสชาติของมัน ตอนนี้บริตนี่จะเริ่มแต่งเค้กของตัวเองเหมือนกัน อืม ไอศครีม พวกเธอชอบไอศครีมไหมตอบพวกเราได้ในคอมเมนต์นะ ว่าไอศครีมรสชาติไหนที่พวกเธอชอบมากที่สุด บริตนี่เริ่มตกแต่งตรงกลางด้วยไอศครีมรสสตรอเบอรี่ น่ากินสุดๆเลย
Yummy!
อืม แล้วเรามีอะไรอีกล่ะ รสกล้วยงั้นเหรอโอ้ใช่กลิ่นหอมชวนกินสุดๆ และรสชาติก็สุดบรรยาย แต่ก็ใช้อีกถังหนึ่ง มันต้องดูเลิศสุดๆข้างบน ใช่แล้วขอไอศครีมอีก แอนก็เริ่มแต่งเค้กกันเธอเหมือนกัน ด้วยพริกกันนะ โอ้ นี่มันอะไรกัน โอ้บริตนี่ แบบนี้เธอสามารถให้นกบนฟ้ากินได้เลยนะเนี่ย เป็นตึกไอศครีมที่สูงมากๆ เยี่ยม แอนหุบปากหน่อยแมลงวันบินเข้าไปแล้ว งั้นก็ฉันจะเริ่มกินแล้วนะ โอ้ใช่ อืม อร่อยสุดๆ ทั้งไอศครีม ทั้งเค้ก ทั้งลงตัวเวอร์ แอนเธออยากลองไหม ฝันไปเถอะ ทั้งหมดเป็นของฉัน และเธอก็ลองเค้กของเธอได้แล้ว ก็ได้ มันจะขนาดไหนกัน เค้กกับพริกก็ดูไม่แย่นะ เออกินแล้วนะสักคำ ใช่ ก็ไม่เลวอ๋ออ๋อมันเผ็ด เผ็ดสุดๆ ไม่ ฉันไม่อยากกินเค้กนี่อีกแล้วอะแหกก่อนงั้นเหรอ นั่นมีติธรรม งั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาของวงล้อแห่งการลงทัณฑ์โอ้ไม่นะโอ้ใช่สิ หมุนเลย ซอสพริกซาบาสโก้เหรอ ไม่จริง แค่นี้เค้กของแอนก็เผ็ดจะแย่แล้ว ตอนนี้มันจะกลายเป็นเผ็ดขั้นสุดเลย แอนที่น่าสงสาร แล้วเธอจะกินมันได้ยังไงนะ ว้าว เค้กนี่มันกำลังลุกเป็นไฟเลยจากความเผ็ด แต่ยังไงเธอก็ต้องกินอยู่ดีนะ ตั้งสติหน่อยแอน เธอทำได้ ก็แค่รีบๆกินมันซะ เร็วเข้า กินเร็วๆเลย ทีละชิ้นทีละชิ้น ว้าวดูเหมือนว่าบริตนี่จะประเมินความสามารถของแอนต่ำไปนะ เธอแข็งแกร่งมากเลย ว้าว เร็วเข้าเหลืออีกไม่เยอะแล้ว โอ้โห เธอทำได้จริงๆ เก่งมากเลยแอน โอ้ดูเหมือนว่าความเผ็ดกำลังจะปะทุออกมาแล้วล่ะ โอ้ ระวังนะเธอกำลังเผ็ดพุ่งไปแล้ว อะไรกัน ฉันจับเธอได้ โอ้ไม่ ไม่ใช่เค้กของฉันนะ โอ้ไม่ ใครก็ได้เธอเรียกหมอที หรือว่าเรียกรถดับเพลิงดีกว่านะ เราต้องการความช่วยเหลือด่วนเลย แอนระวังด้วย โอ้ทุกคนโอเคไหมบริตนี่ล่ะ แอนเธอโอเคไหม ใช่แล้ว เธอควรจะระวังกับของเผ็ดๆแบบนี้นะ โอ้และเค้กของบริตนี่ก็พังหมดเลย เออมันก็ยังมีเหลืออยู่นะ ก็อย่างที่รู้ว่าดีกว่าไม่เหลืออะไรเลยล่ะ สาวๆพร้อมสำหรับรอบที่สองแล้ว งั้นก็มาหมุนวงล้อเลยบริตนี่ แล้วขอให้เธอโชคดีนะ เออเหมือนจะไม่เท่าไหร่อะวาซาบิ นั่นมันโหดสุดๆเลย มันไม่ใช่ของหวานด้วยซ้ำ แถมยังไม่เหมาะกับการแต่งหน้าเค้กแน่นอน แต่บางทีบริตนี่อาจจะชอบก็ได้นะ เอาล่ะตาเธอแล้วล่ะแอน โอ้ เธอโชคดีสุดๆเลย สองอย่างในครั้งเดียว ช็อกโกแลตแท่งแล้วก็นูเทลล่า ของอร่อยทั้งนั้นเลย ก็แอนเธอน่าจะเริ่มได้แล้ว ก่อนอื่นเราจะใช้นูเทลล่า
Yummy.
เอิมแล้วใครจะปฏิเสธที่ลองสักนิดล่ะ อืม หวานอร่อย ดูเหมือนว่าแอนจะมีแผนดีๆแล้วล่ะ อะไรล่ะ ช่างก่อสร้างแล้วเหรอ เธอจะทำอะไรนะแอนอ้าวดูเหมือนว่าทุกอย่างจะชัดแล้ว แอนจะสร้างเค้กในฝันของเธอด้วยนูเทลล่าและช็อกโกแลตแท่ง ก่อนอื่นเราจะใส่นูเทลล่า แล้วก็ใช้ลูกกลิ้งเกลี่ยให้เท่ากัน ดังนั้นแหละ เก่งมาก จากนั้นก็ใช้ตลับเมตรวัดขนาดให้เป๊ะ อืม แบบนั้นแหละ แล้วก็มาต่อกันด้วยช็อกโกแลตแท่ง เราจะแปะมันให้รอบเค้ก แบบนี้ แล้วก็ด้านบนด้วย ว้าว บริตนี่จ้องเค้กของแอนตาไม่กระพริบเลย เอาล่ะ ถึงเวลาของเธอที่ต้องแต่งเค้กแล้วนะ ใช่ แต่เป็นเค้กรสวาซาบินะ แน่นอนน่าสนใจดี โอ้ มันมีเยอะมากเลย เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างอะบริตนี่มีไอเดียดีๆแล้วล่ะอืมเธอกำลังจะขโมยอะไรหรือเปล่านะ เธอกำลังจะทำอะไรนะบริตนี่ อืม ใช่แล้วแบบนี้มันง่ายกว่าที่คิดเลย เก่งมาก นี่แอนเธอกำลังทำอะไรนะเธอน่าจะมองสักหน่อยนะ โอ้ไม่นะเธอกำลังกินวาซาบิเข้าไป เธอต้องมีสติมากกว่านี้นะเวลาทำงานโดยเฉพาะเวลาพักกลางวันน่ะ ใช่แล้วแอนไม่ชอบให้ใครมาแหย่มด้วยนะ งั้นก็บรินี่ถึงเวลากินเค้กรสวาซาบิของเธอแล้ว กินให้อร่อยนะ มันน่าสะอิดสะเอียนมาก ไม่เหมือนเค้กของแอน และดูเหมือนว่าเธอจะเริ่มกินแล้วล่ะ โอ้ น่ากินสุดๆเลย ใช่ คนแถวนี้ก็อยากลองเค้กแบบนั้นบ้าง บรินนี่เธอคงได้แต่จินตนาการแหละว่าเค้กของเธออร่อยอ่ะ เหมือนเค้กของแอนไง เอาล่ะ มาลองสักชิ้นเลย เอ่อดูเหมือนว่าเขาไม่อยากจะแบ่งนะ และภายในไม่กี่วิสาวๆก็เกือบจะกินหมดแล้ว บริตนี่กำลังกินชิ้นสุดท้ายแล้วล่ะ เออต้องเผ็ดมากแน่ๆเลย เราต้องกินอะไรล้างปากด่วนแล้วล่ะ โทษทีนะแอน บางอย่างบอกฉันว่าแอนจะไม่ปล่อยไปง่ายๆ เตรียมตัวให้พร้อมนะบริตนี่ มันกำลังรอเธออยู่ วงล้อแห่งการลงทัณฑ์ งั้นครั้งนี้จะออกมาเป็นอะไรนะ โอ้ไข่ดิบงั้นเหรอ แย่สุดๆเลย แต่มันอาจจะแย่ได้กว่านี้ก็ได้นะ จริงไหม บางทีบริตนี่จะต้องทนแล้วก็ให้มันผ่านไปเร็วๆล่ะ โอ้ เข้าหน้าจังๆเลย ดูเหมือนว่าแอนจะสะใจสุดๆละ ว้าว ตอนนี้บริตนี่ก็มีไข่ทั้งชามบนหัวเลย เลอะเทอะที่สุดเลย บางทีหลังจากกินวาซาบิเค้กเนี่ยอาจจะไม่แย่เท่าไหร่มั้ง รอบที่สามเริ่มได้ งั้นครั้งนี้มีอะไรรอสาวๆอยู่นะ เดี๋ยวเราก็ได้รู้กันแล้ว งั้นแอน เธอได้อะไรล่ะ ว้าวลูกกวาดเปรี้ยวจี๊ดโอ้ถึงมันจะเปรี้ยวแต่มันก็หวานในเวลาเดียวกัน ฉันสงสัยจังมันจะเข้ากับเค้กไหม ตอนนี้ก็ตามบริตนี่แล้ว ฉันหวังว่าเธอจะโชคดีนะ อะไรนะอาหารแมวเหรอ นี่มันตลกร้ายหรือไงกันเออ แม่อาจจะชอบหน้าเค้กอาหารแมวแต่สำหรับคนมันชวนอ้วกสุดๆเลยล่ะ เออทำไมมันเปิดไม่ออกอะเราเข้าออกสิ ส่วนแอนไม่มีปัญหาสักนิด ว้าว ระวังนะบริตนี่ ส่วนเธอจะไม่เหลือวัตถุดิบหลักให้เลยกินแล้วนะ ว้าวดูขนมของแอนสิ น่ากินมาก แล้วก็ยังมีกลิ่นหอมกว่าอาหารแมวเยอะเลย โอ้ฉันอยากจะลองแล้วล่ะ ฉันจะลองชิ้นหนึ่งก่อน อืม โอ้ย เปรี้ยว แต่ก็ อร่อยอะ ฉันไม่อยากลองอะไรทั้งนั้น โอ้ย แค่ดมก็ไม่ไหวแล้ว
Let's go!
ก็นะแอน ถึงเวลาตกแต่งเค้กของเธอด้วยขนมนั่นแล้ว ว้าว ดูสีสันสดใสของมันก่อนสิ และแน่นอน เค้กนี่มันต้องออกมาอร่อยสุดๆแน่ เยี่ยม เก่งมากแอน ตอนนี้เธอก็ลองได้แล้วล่ะ อืม นี่บริตนี่ จริงๆ เธอก็มีเค้กของตัวเองเหมือนกันนะ แบบนั้นแหละ ไม่บริตนี่ ใส่ไม่ไม่ต้องยั้งเลย เรามีเป็นกล่องเลยนะ เราต้องใส่ให้หมด เยี่ยมมากใช่แล้ว นี่แหละเหมือนภูเขาของอาหารแมวเลยที่เธอจะกินมันยังไงนะ ส่วนแอนก็เพลิดเพลินกับเค้กของตัวเองในจุดนี้คงไม่เหมือนอะไรแล้วล่ะส่วนเธอก็ต้องกินเหมือนกันแล้วนะบริตนี่เริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนละกัน เออรสชาติชวนอ้วกสุดๆเลย นี่เจ้าแมวแกมาในนี้ได้ยังไง แกอยากกินอะไรอร่อยๆไหม เก่งมากฉลาดมากเลยเจ้าเหมียว เป็นแผนที่ไม่เลวเลยบริตนี่ โอ้ดูเหมือนว่าแอนจะกินลูกกวาดเปรี้ยวมากเกินไปนะระวังด้วย ดูเหมือนว่าแอนจะไม่ถูกกับเพื่อนใหม่ของบริตนี่ โทษทีนะแต่อาหารนี่มันสำหรับเธอ เค้กของบริตนี่ก็ชวนคุยอ้วกจริงๆล่ะ ส่วนแอนนี่โชคดีสุดๆว้าวดูเหมือนว่าความเปรี้ยวกำลังทำงานแล้ว ฉันไม่แน่ใจว่าเธอกำลังรู้สึกดีหรือแย่ ให้ช่วยไหม เยี่ยมเลยนี่แหละโอกาสของฉันแล้วเจ้าเหมียวก็กลับมาอย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ โอ้เธอรู้สึกดีขึ้นไหม ใช่ฉันว่าแอนรู้แล้วว่าบริตนี่ไม่เล่นตามกฎนะ งั้นก็ถึงเวลาของวงล้อแห่งการลงทัณฑ์หมุนเลยบริตนี่ ตอนนี้เราจะได้รู้ว่าอะไรรอเธออยู่ อ๋อไม่จริงนะไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในวงล้อแห่งการลงทัณฑ์ก็คือเอาหน้าจุ่มเค้ก ไม่เป็นไรนะบริตนี่อย่างน้อยเจ้าแมวก็กินอาหารเกือบหมดแล้วใช่ไหม
What's the matter with you?
ยินดีต้อนรับเข้าสู่PaRaRa เธอเห็นลูกแมวสีส้มน่ารักนี่ไหม แน่นอนน่ารักจังเลย มันจะกลายเป็นเพื่อนของคนที่วาดภาพของมันได้ดีที่สุดนะ ถ้าฉันเป็นพวกเธอฉันจะรีบวาดแล้วนะเพราะเวลาเริ่มเดินแล้ว ฉันก็ไม่รังเกียจเพื่อนใหม่นะ แต่ก็ฉันไม่เคยวาดรูปด้วยน้ำหวานแบบนี้มาก่อนเลยอะ ฉันหวังว่าฉันจะทำได้นะ ใช่การวาดภาพด้วยขนมเป็นเรื่องที่ยากมากเลยแต่ฉันคิดว่าฉันเข้าใจแล้วล่ะ รูปของเธอมันแปลกมากเลยดูสิ่งที่เธอทำออกมาสิ ใช่เดี๋ยวฉันแสดงให้เธอดูว่าวิธีการวาดรูปด้วยน้ำหวานเป็นยังไง แต่ก่อนอื่นฉันต้องลองชิมก่อนนะ อืมเปรี้ยวจังเลยแต่อร่อยมากฉันอยากกินมากกว่านี้ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นฉันก็อยากลองเหมือนกันโอ้ยเปรี้ยวมากเลย ถึงมันจะอร่อยแต่ฉันว่ากินอย่างเดียวไม่ได้ฉันต้องเริ่มวาดแมวส้มแล้วล่ะ ใช่วาดแบบนี้เธอไม่มีทางได้มันแน่นอน อย่าเพิ่งตัดสินใจงานของฉันสิ งานนี้กำลังจะกลายเป็นแมวน่ารักสุดๆเลยนะ โว้ฉันไม่รู้เลยเนี่ยเป็นไปได้ด้วย
Yes!
รู้ไหมว่าใครได้แมวตัวนี้ไปเนี่ยโชคดีมากเลยแมวตัวนี้มันน่ารักมากจริงๆด้วยโอ้แล้วมันบอกฉันว่าหมดเวลาแล้วล่ะแสดงผลงานของพวกเธอได้ ชอบผลงานของฉันไหมล่ะ แมวส้มไงอย่ามองนะมันไม่ได้จริงๆ จิวเธอน่าจะวาดรูปนะไม่ใช่กินขนมนะให้ตาย แล้วผลงานของฉันล่ะ มันคนละเรื่องเลยแมวส้มเราได้พบเพื่อนใหม่ของเธอแล้วล่ะ ฉันแน่ใจว่าเธอกับแอนนี่จะเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้ เอาเจ้าตัวนั้นมาให้หนูแล้วเข้า มันน่ารักสุดๆเลยล่ะ ฉันจะฟัดมันทั้งวันเลย ทำไมทั้งวันล่ะ ฉันมั่นใจว่าตอนนี้ดาวโซ่จะเป็นเพื่อนกับฉันไปอีกแสนนาน เจ๋งจังเลยน่ารักมาก ฉันก็อยากเป็นเพื่อนกับแกเหมือนกัน ฉันไม่ให้เธอหรอกเอามาให้ฉันนะ พวกเธอ ครั้งนี้หนึ่งในพวกเธอจะได้รับรางวัลของขวัญราคาแพง ไอโฟนแกะกล่องใหม่ยังไงล่ะ แต่รีบหน่อยนะ เพราะเวลากำลังเริ่มเดินแล้วล่ะ ใครจะได้ ไอโฟน เครื่องนี้นะ
Okay.
โอ้ เป็นวิธีการวาดที่สนใจมากเลย ฉันคิดว่าเทคนิคนี้เรียกว่าอะไรสักอย่างนี่แหละ ตอนเด็กๆฉันเคยวาดแบบนี้ แต่ว่ามันนานมากแล้ว โอ้ไม่นะไส้หักแล้ว ตอนนี้ฉันจะวาดได้อะไรดีเนี่ย ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วล่ะ โอ้ใช่แล้ว ฉันว่าจะมีอะไรบางอย่างในกระเป๋าฉันนะ โอ้ใช่ ฉันควรทำสะอาดบ้างนะเนี่ย ไม่มีอะไรมีประโยชน์เลยอะนี่ก็ไม่ได้ แต่อาจจะมีก็ได้ ฉันมีเหรียญด้วย ทำไมฉันไม่ใช้มันวาดรูปล่ะ ที่เหลือก็แค่ต้องทำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้เสร็จนะ เพื่อให้ภาพวาดมีสีสันสดใสและสวยงามยิ่งขึ้น เป็นไงทันแทนฉันมีทุกอย่างพร้อมแล้ว จิวกำลังมองอะไรอยู่ล่ะวาดรูปให้เสร็จดีกว่าไหม ง่ายมาก ฉันวาดรูปเก่งอยู่แล้ว ทำไมฉันต้องไปลองใช้เข็มล่ะ เรียบร้อย มันออกมาจะเกิดจะเหมือนของจริงเลยอะ
Okay.
มันดูไม่ง่ายเหมือนที่คิดเลยนะเนี่ย ใช่ ฉันต้องยอมรับเลยนะเนี่ยว่าฉันชอบวาดรูปปกติมากกว่า มันออกมาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะโอ้ อะไรกันเนี่ย ไม่สวยเลยอะใช่ เห็นด้วย แต่เธอทำดีที่สุดแล้วนะ ไงล่ะทุกคน เวลาหมดแล้วนะ แสดงผลงานของพวกเธอได้ ไงล่ะอยากเห็นแล้วแอนนี่ ฉันเสียใจด้วยแต่มันแย่จริงๆอะมันยึกยึกยือยือมากเลย <laughs> ก็จริงด้วย โอ้โห ทำไมฉันไม่ใช้เวลานี้ให้เป็นประโยชน์ล่ะสภาพของเขาเป็นเป็นของฉัน โอ้ สวยจังเลยของฉันเองค่ะ โอ้จิลเธอทำให้ฉันประหลาดใจมาก ทำได้ดีมาก น้ำตาจะไหลเลย เทสตาเธอแล้ว แน่นอนได้เลย ดูสิ ชอบผลงานของฉันไหม พยายามไม่มากพอนะ ของจิลดีกว่าเยอะเลย อะไรเนี่ย ดีกว่างั้นเหรอ โอ้ยนั่นมันไม่ยุติธรรมเลย มันเป็นบ้านของฉันนี่ เธอพูดอะไรเนี่ยฉันไม่เข้าใจเลย แต่ตอนนี้ไอโฟนเป็นของฉันแล้ว ในความคิดของฉันทุกอย่างมันยุติธรรมมากเลย อยากรู้จังว่าคือสีอะไรนะ อะไรเนี่ย แล้วไอโฟนอยู่ที่ไหนอะโอ้ฉันลืมไปเนะว่ามันคือเครื่องเก่า มันไม่ใช่ ไอโฟน นะสิโทรหาฉันบ่อยๆนะเพื่อนสาว ฮ่าฮ่า ครั้งนี้เธอคนใดคนหนึ่งจะได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ในชุดเจ้าหญิง ตุ๊กตาเหรอจะเอาไปทำอะไรเนี่ย โอ้ฉันลืมบอกไปมันไม่ใช่ตุ๊กตาธรรมดา ชุดของมันเป็นเค้กที่อร่อยสุดๆเลยล่ะ ของแบบนี้ไม่มีใครปฏิเสธแน่นอน อยากลองต้องรีบแล้วล่ะเวลาเดิน ฉันไม่เคยวาดด้วยหมากฝรั่งมาก่อนเลย เป็นวิธีที่แปลกมาก แต่ฉันจะเคี้ยวหมากฝรั่งอร่อยๆไปด้วย แล้วก็แกะสลักนั่นยากกว่าที่คิดนะเนี่ย เอาล่ะ มาลองกันเลย โอ้ใช่ เธอสามารถเพลิดเพลินกับการเคี้ยวหมากฝรั่งได้จริงๆ และมันเจ๋งมาก ฉันหวังว่าวันนี้ฉันจะไม่ได้แค่เคี้ยวหมากฝรั่งนะ แต่ได้กินเค้กจริงๆด้วยล่ะ เป็นไง มันต้องเป็นของฉันแน่นอน
Okay.
แต่ฉันคิดว่าการวาดด้วยหมากฝรั่งมันน่าสนใจดีนะ ฉันสามารถทำลวดลายได้หลากหลายด้วยหมากฝรั่งได้ด้วย และยิ่งกว่านั้น ฉันยังทำชุดให้เหมือนตุ๊กตาได้อีกด้วยนะ ดูเลย เป็นไงล่ะ แบบนี้ไง โอ้เย็นนี่เจ๋งมากเลยอะ อ่าฮะ เป็นไงล่ะ ฉันบอกแล้ว สิ่งที่สำคัญก็คือต้องสนุกกับการทำผลงานแล้วงานจะออกมาดี นั่นมากเกินไปแล้วล่ะ ใช่แล้วแว่นตาไม่เคยทำให้เธอผิดหวังเลย ตอนนี้ก็พยายามเก็บหมากฝรั่งออกไปนะ <laughs> โอ้อะไรกันเนี่ยแว่นตาของฉันสกปรกหมดเลย และภาพก็พังด้วยอะวันนี้ว่าวันอะไรกันเนี่ยทำไมฉันถึงถูกลงโทษแบบนี้ พวกเธอได้เวลาทำให้เสร็จแล้ว หมดเวลา แสดงภาพวาดของพวกเธอได้ แอนนี่เริ่มที่เธอละกัน ก็ได้ ดูนะ ฉันพยายามมากจริงๆเลย เจ๋งมากเลย ไม่จริง เธอมีชุดที่แย่มากเลยนะ จิลแสดงให้ฉันเห็นดูสิ ชอบมันไหมล่ะ ก็ไม่แย่นะ แต่ว่าเทสเหลือเธอแล้ว โอ้ไม่ นี่มันไม่ดีเลย โอ้ใช่ แต่ฉันอยากกินเค้กจริงๆนะ ผลงานทั้งหมดพอดูได้ แต่บางทีจิลทำได้ดีที่สุดละ ดังนั้นเค้กแสนอร่อยนี้จงตกเป็นของเธอ เอาไปเลย เอาสิ โอ้เย่ในที่สุดฉันก็ชนะแล้ว ฉันเริ่มหิวมากแล้วล่ะ งั้นก็ได้เวลากินแล้ว
Mm.
ใช่ แย่มากจิลไม่อยากแบ่งเพื่อนๆสินะ เฮ้ตื่นสิ ถึงเวลาแล้วรอบต่อไป ในรอบนี้หนึ่งในพวกเธอจะกลายเป็นผู้โชคดีได้กระเป๋าเครื่องสำอางอันหลากหลายนี่ละ เยี่ยมเลย เอาละเริ่มเวลาได้
Let's go!
เครื่องสำอางต้องเป็นของฉัน ฉันอยากได้จริงๆนะเนี่ย ฉันไม่ปฏิเสธเครื่องสำอางใหม่ๆอย่างแน่นอน ดังนั้นฉันจะพยายามให้เต็มที่ ฉันชอบเครื่องสำอางมากเลย มันต้องเป็นของฉัน ใช่แล้ว ฉันนึกวิธีดีๆออกได้แล้วล่ะ ก่อนอื่นเธอต้องขูดออกมา เอาสีมาขูดเลย ตอนนี้เราจะได้ผงสีช็อกหลายๆกอง ต่อไปฉันจะกระจายมันไปตามโครงล่างแล้วก็เรียงสีให้สวยงาม ในความคิดของฉันเป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมเลยในการวาดภาพ แน่นอนว่ายังไม่ใช่ทั้งหมดนะ ไม่ควรทิ้งสีไว้แบบนี้ เราต้องปิดด้วยกระดาษไขและก็รีดด้วยเตารีด ใช่แล้วจิวพูดถูก แต่ฉันมีความคิดจะวาดกระเป๋าถือให้เร็วที่สุดนะ เพื่อจะทำแบบนั้นฉันต้องการสีช็อก แล้วก็แก้วน้ำ
Oh my god.
จากนั้นฉันจะทาสีตามปกติล่ะ แล้วตกแต่งมันทั้งหมดทั้งสะดวกและก็รวดเร็วมากด้วย ดูสิเห็นมะ ในความคิดของฉันมันออกมาสวยมากเลยล่ะ โอ้ไม่นะแอนนี่เพราะเธอเลยฉันเสียสมาธิ และตอนนี้รูปวาดของฉันก็พังหมดแล้วด้วย ฉันเพิ่งเผามันไปนะ เผางั้นเหรอ งั้นตอนนี้รางวัลต้องเป็นของฉันแน่นอนโอ้ย ไม่นะ ฉันทำยังไงดี ฉันอยากได้เครื่องสำอางมากจริงๆนะเนี่ย ให้ตายเถอะ ใช่ใครอยากได้เครื่องสำอางมาทางนี้ เริ่มต้นในการแสดงผลงานของพวกเธอได้แล้วล่ะ จิลรอยเปื้อนนั่นคืออะไรนะ ไม่ มันไม่ดูเหมือนกระเป๋านี่เลยนะ แต่ฉันอยากได้เครื่องสำอางจริงๆนี่ เอาล่ะแอนนี่ เธอน่าจะพยายามให้มากกว่านี้นะ ให้ตายมันไม่เหมือนจริงๆ โอ้ฉันอยากได้ เทสบราโวน่าแปลกมากที่เธอวาดรูปได้ดีที่สุดเลย ยินดีด้วยนะ ตอนนี้เครื่องสำอางเป็นของเธอแล้ว รับไปเลย ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แล้วฉันจะทำยังไงกับมันดีอะ งั้นเธอก็แต่งหน้าให้พวกฉันได้มะ
Could you please?
ทำไมถึงแค่เธอล่ะ ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ
Bingo.
ใช่แล้ว ฉันมีความคิดแล้วล่ะสาวๆ เตรียมตัวให้พร้อมนะ ตอนนี้ฉันจะเอาความเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดออกมาจากพวกเธอเองล่ะ แทนแทนเป็นไง สวยยังไงคนละคนเลย ดูสิ ฮ่าฮ่าเจียวเธอเขาได้เห็นหน้าตัวเองนะ อะไรอะเกิดอะไรขึ้นกับฉันเหรอ อะไรกันเนี่ยนี่มันแย่มากเลย เทสจะทำได้ยังไงกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ฉันก็ต้องดูเหมือนกัน โอ้นี่มันแย่มากเลย เป็นไงล่ะสาวๆพวกเธอชอบไหมฉันแต่งได้สวยมากเลย <laughs> ฮ่า